สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ดิฉัน Ami Amornrat นะคะจะนำเนื้อหานิยายเรื่องสั้นนะคะเป็นบทประพันธ์ที่ดิฉันเขียนขึ้นมาเองนะคะโดยเล่มที่สองนี้นะคะจะมีการวางจำหน่ายในช่วงของเดือน พฤษภาคมเดือนนี้นะคะก็คาดการณ์ว่าน่าจะสามารถจำหน่ายได้ก็คือช่วงปลายเดือนพฤษภาคมโดยการออกแบบปก อยู่ในกระบวนการสร้างอยู่นะคะสำหรับปกที่โชว์ในวันนี้ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะเป็นแค่ตัวอย่างปกเท่านั้นนะคะซึ่งเนื้อหานิยายสั้นเรื่องนี้เป็นเล่มที่สองนะคะซึ่งต่อจาก เล่มเดิมนะคะซึ่งเล่มเดิมดิฉันได้เขียนไว้ในชื่อว่า Ami ทะลุมิติความลับโลกทิพย์ โดยเนื้อหาเล่มที่หนึ่งนะคะเป็นการพูดถึง ความ ความลับ ที่ได้เข้าไปสู่โลกทิพย์นะคะในวันแรกที่เข้ามาอาศัยอยู่ที่อเมริกาเป็นเรื่องราวการเล่าคืนแรกที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เนื้อหา ย้อนบทความ เรื่องย่อสั้นๆ ฉันทะลุมิติได้ไปอีกโลกมิติที่สามที่เรียกว่าโลกทิพย์ ฉันเดิน ทางไป ในมิติแห่งหนึ่ง ฉันเห็นชีวิตของผู้คนในมิตินั้นพวกเขามีความแตกต่างจากมนุษย์มาก ความลับที่มนุษย์ไม่รู้วิธีการเนรมิตการส่งกระแสจิต จิตเป็นผู้กำหนดเลือกสถานที่จิตกำหนดเนรมิตสรรพสิ่ง คือหนึ่งในวันเวลาที่ฉัน มาถึงประเทศสหรัฐอเมริกาที่เมืองอวาลาน รัฐนิวเจอร์ซีย์คืนนั้นอากาศแสนหนาว ลมพัดแรงมากความแรงของลมทำให้ใบไม้พัดไหวไปมาธงประจำชาติที่ติดไว้ตามบ้านสะบัด สั่นไหวขณะที่ฉันนั่งอยู่ที่โต๊ะหน้าบ้าน จุดเริ่มต้น จากการ ทะลุมิติมาจากคำทักทายสั้นๆที่ฉันส่งให้ลุงชายแก่คนหนึ่ง เป็นเหตุนำพาให้ฉันเดินทางข้ามไปยังอีกมิติหนึ่งซึ่งเรียกว่าโลกทิพย์ ซึ่งเป็นมิติมหัศจรรย์เป็นมิติที่อยู่เหนือโลกมนุษย์ สิ่งต่างๆที่ฉัน เดินทางเข้าไป และพบเจอ มันอยู่ในเนื้อหาเรื่องสั้นในเล่มที่หนึ่ง ฉันเขียนเล่มสั้น นั้นไว้ในขณะเวลาเย็นฉันใกล้หกโมงเย็นที่อากาศภายนอกหนาวเย็นจนถึงมือไม้สั่น มันหนาวถึงขั้วหัวใจฉันกำลังหนาวมาก มือของฉันมันเย็นถึง ซีดเหลือง ความหนาวเย็นมันทำให้ฉันสั่นจับใจ หากจับไปที่มือของฉันมันเหมือนคนกำลังจะไปโลก ใหม่ หรือโลกแห่ง ความตาย มันเย็นมาก มือของฉันมันเย็นเหลืองไปทั่ว มีเสียงของโจคนรักของฉันดังเข้ามาในหูของฉัน ทำไมมือคุณเย็นเหลืองมาก เหมือนคนที่จากไปแล้ว คำพูดของเขาทำให้ฉันหันมามอง หน้าของเขา เขาพูดพร้อมกับยื่นมือมาจับที่มืออันบอบอกบาง เรียวของฉัน ลูบมือของฉันไปมา เพื่อทำให้ฉันอบอุ่น สำหรับฉันผู้ที่ไม่เคยใช้ชีวิตในต่างประเทศ และมีอุณหภูมิที่ติดลบมากๆขนาดนี้ ฉันไม่เคยเจออากาศหนาวมาก มันหนาวสุดใจ อยากตะโกนร้องออกไป ฉันไม่ชอบมันเลย ฉันเป็นคนไม่ชอบอากาศหนาว ในขณะที่ฉันคิดกับตัวเองอยู่นั้น โดยไม่ได้ตอบคำถามของโจ แต่ฉันกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะสีน้ำตาล และมี เก้าอี้สามตัวอยู่ใกล้ๆ เป็นมุมทำงานของฉันในการ เขียนหนังสือในบ้านหลังนี้ เมื่อเขาพูดเสร็จเขาก็เดินไปที่ห้องครัวเพื่อเตรียมอาหารมื้อเย็น ฉันกำลังนั่งเตรียมจะเขียนหนังสือเล่มใหม่ และฉันก็พลางคิดถึงคืนแรกที่ฉันมาถึงที่นี่ และสิ่งที่ฉันไม่คาดคิดมาก่อน ฉันได้เจอสิ่ง นี้ที่นี่ เมือง นอก เมืองเจริญ เมืองแห่งวิทยาศาสตร์อย่างอเมริกา แต่ฉันได้เจอ สิ่งลี้ลับ สิ่งมหัศจรรย์ ฉัน ได้ทะลุไปอีกมิติที่สามหรือโลกทิพย์ ฉันเห็นชีวิตผู้คนในมิตินั้น พวกเขามีความแตกต่างจากมนุษย์ นี่ฉันเจอกับตัวฉัน มันเกิดขึ้นจริงหรือมันเป็นแค่ความฝัน ฉันถามตัวเองเสมอ มันเป็นเรื่องลี้ลับมหัศจรรย์ มหัศจรรย์แปลกๆ ฉันได้เดินทางไปในเมืองหนึ่งที่ไม่ใช่โลกใบนี้ ฉันคิดว่านั่นคือโลกทิพย์ หรือเมืองลับแลของที่นี่ เมืองนี้อยู่ใกล้ทะเล ฉันเจอเรื่องแปลกหลายเรื่อง ทั้งเหตุการณ์ชายหาด ผู้คนที่ฉันเห็นที่ชายหาดที่ฉันเข้าใจว่านั่นมนุษย์แต่มันไม่ใช่เลย ทะเลนำพาบางสิ่งมาให้ฉันเพียงฉันคิด คืนแรกฉันเจอดี เป็นเรื่องแปลกความลับของโลกทิพย์ ฉันได้ท่องโลกมิติที่สาม โลกทิพย์เมืองลับแล มีความพิเศษมากมาย ที่มนุษย์ไม่รู้ความลับเหล่านี้ ผู้คนที่นั่นใช้ชีวิตที่แตกต่าง จากมนุษย์ พวกเขาไม่ใช่ มนุษย์เหมือนเรา พวกเขาใช้ภาษาคำพูด ที่ไม่เหมือนเรา พวกเขาใช้การสื่อสารเพียงการส่งกระแสจิต ถึงกัน พวกเขาใช้ความคิด พวกเขาสื่อสารด้วยกระแสจิต พวกเขาใช้การอธิษฐานจิตสร้างสิ่งต่างๆ ความคิดที่ฉันส่งออกไป พวกเขารู้ภายในจิตใจของฉัน สิ่งที่ฉันคิด มันคือพลังงาน โลกทิพย์สื่อสารกันด้วยกระแส จิตแห่งความคิด นี่คือเรื่องราวหนังสือเล่มแรกค่ะ สำหรับหนังสือเล่มที่สอง ที่ดิฉันจะนำพาเพื่อนๆไปรู้จัก เป็นเล่ม ที่จะสื่อสารให้เพื่อนๆได้เข้าใจถึงกลไกของมิติแห่งโลกทิพย์ มิติแห่งโลกทิพย์ไม่ใช่มิติที่ เหมือนมนุษย์ มิติแห่งนี้มีความมหัศจรรย์ มีความพิเศษมากมาย สิ่งหนึ่งที่ดิฉันได้นำมาแบ่งปันเป็นนิยายเล่มที่สอง นิยายเล่มนี้จะเป็นการนำพาเพื่อนๆไปสู่ วิธีการเปิดตาทิพย์ วิธีการเนรมิต สร้างสิ่งสิ่งต่างๆจากการใช้กระแสจิต บทนำหนังสือเรื่องย่อเล่มที่สอง ขณะที่ฉันกำลังนั่งเตรียมจะเขียนนิยายเล่มที่สอง เรื่อง Ami ทะลุมิติ ความลับโลกทิพย์เล่มที่สอง เปิดตาที่สามเนรมิตชีวิต ฉันเริ่มนึกถึงความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉัน ตั้งแต่สมัยยังเด็กจนถึงปัจจุบันที่ฉันเจอเรื่องราวลึกลับไม่ใช่เพิ่งเกิดกับฉันเมื่อฉันมาอาศัยอยู่ที่อเมริกา แต่มันเกิดกับฉันตั้งแต่ฉันยังเด็ก ความลึกลับต่างๆ และการข้ามกาลเวลาทะลุไปยังมิติแห่งโลกดวงวิญญาณที่เรียกว่า โลกแห่งจิตวิญญาณ โลกแห่งผู้มีจิตละเอียด พวกเขา มีกายเหมือนเรา แต่เขาใช้กายทิพย์ เขาไม่มีกายเนื้อเหมือนพวกเรา กายทิพย์ของพวกเรา มันคือกาย ของพวกเขา เนื้อเรื่องนี้ เป็นการนำเสนอถึง กายทิพย์ ที่ ใช้ ตาทิพย์กระแสจิต ในการ เนรมิตสิ่งต่างๆในการพูดคุยสื่อสารกันในการใช้ชีวิตในโลกมิติแห่งนี้ หรือหลายคนเคยอ่านหนังสือโลกทิพย์หลายคนเคยอ่านหนังสือมนุษย์ต่างดาว หากเราจะ เชื่อหรือเข้าใจว่ามิติ อื่นเป็นอีกมิติหนึ่งของมนุษย์เช่นเดียวกันแต่เป็นมนุษย์ต่างดาวก็ว่าได้เพราะพวกเขาใช้ชีวิตเหมือนมนุษย์ทุกอย่างเพียงแต่กายของพวกเขาละเอียดมากกว่าเรากายเขาเป็นกายทิพย์ไม่ใช่กายหยาบเหมือนเรา นิยายเล่มที่สองนี้เป็นเรื่องต่อจากเล่มที่หนึ่ง ละครตัวนำยังคงเป็น ผู้เขียน คือ Ami เนื้อเรื่องฉบับนี้ผู้เขียนจะพาเพื่อนๆจินตนาการไปพร้อมกันกับ Ami ขอให้เพื่อนๆอ่านนิยายเรื่องนี้พร้อมกับ ใส่จินตนาการเห็นภาพไป นึกตามไปรู้สึกตามไป การเดินทางด้วยการจินตนาการไปพร้อมกับ Ami เพื่อนๆกำลังใช้กฎแรงดึงดูด กำลังใช้พลังงานภายในตัวของเพื่อนๆเอง การเดินทางทะลุข้ามมิติไปโลกแห่งวิญญาณหรือโลกทิพย์ เนื้อเรื่อง Ami ได้รู้ความลับการส่งกระแสจิตวิธีการใช้พลังเนรมิต เปิดความลับ การเปิดตาที่สาม ซึ่งเป็น ตาทิพย์ในมิติแห่งโลกทิพย์ เรามาย้อนรอยอดีตประวัติความเป็นมาตามความเชื่อเรื่องตาทิพย์ตั้งแต่สมัยโบราณ ทุกวัฒนธรรมศาสนา หลากหลายศาสนาหรือลักลัทธิได้เคยพูดถึง ความเชื่อเรื่องตาที่สาม ความเชื่อของมนุษย์ชาวโลกในอดีตมีการเล่าขาน กันมาเป็นเวลาอันยาวนานเรื่องตาทิพย์หรือตาที่สามซึ่งเป็นตาที่ไม่ใช่เนื้อ ไม่ใช่ตาที่เราใช้เห็น ต่างๆในโลกมนุษย์ ในชีวิตจริงของเราแต่มันเป็นตาภายใน ที่เรามองไม่เห็น แต่มันเป็นพลังอันวิเศษที่ทำให้ เราเห็นสิ่งเหนือปกติวิสัย เห็น ความมหัศจรรย์ในมิติอื่น เห็นสิ่งเหนือธรรมชาติ เช่นเห็นผี เห็นดวงวิญญาณ เห็นเทพเทวดา เห็นสิ่งต่างๆที่ไม่ใช่มิติแห่งนี้ ตาที่สามมีประวัติเล่า กันมาอันยาวนานหลายพันปีตามความเชื่อในแต่ละศาสตร์ โดยความเชื่อดั้งเดิมตั้งแต่สมัยโบราณตามศาสนาหรือตามลัทธิเก่าแก่ ได้อธิบายถึงตาที่สามว่าเป็นตาที่แสดงถึงการรับรู้ระดับสูง ในทางจิตวิญญาณ และเป็นสัญลักษณ์ของการรู้แจ้ง รวมถึงการหยั่งรู้พิเศษ เช่น เห็นนิมิตตาทิพย์รู้เหตุการณ์ต่างๆล่วงหน้า ในทางศาสนาเชื่อว่าการนั่งสมาธิ ด้วยวิธีเพ่งไปที่อาชญา จักระหรือนั่งสมาธิขั้นสูงคือ ตาที่สามเป็นจักระแห่งจิต เปิดดวงตาแห่งพุทธิ ปัญญามนุษย์ที่มองเห็นสิ่งต่างๆได้ในมิติเหนือจากโลกมนุษย์ได้ โดยอาศัยอาชญาจักระ หรือสมาธิขั้นสูง โดยผู้ปฏิบัติ ใช้หลักการเพ่งหรือจินตนาการไปที่จักระ ตำแหน่งอาชญาจักรหรือบริเวณกลางหน้าผาก หรือบางตำรา ระบุ ถึงบริเวณด้านหลัง ส่วนล่างของสมอง และบางลัทธิเรียกตำแหน่งตาที่สามว่าจุดญาณทวาร โดยมีความเชื่อว่าวิญญาณจะเข้าออกร่างกายผ่านประตูนี้ และเป็นทางเดียวที่วิญญาณจะใช้ผ่านเพื่อกลับคืนสู่มิติ ที่เหนือกว่า ซึ่งเป็นมิติแห่งโลกทิพย์บ้านเกิดเดิมของวิญญาณทุกดวง ตำแหน่งจุดญาณ ทวารถูกปิดเป็นความลับสวรรค์มาแต่โบราณ แม้แต่ผีสางเทวดาก็ไม่รู้ แต่ผู้บรรลุแล้วในอดีตได้แสดงเป็นปริศนาไว้ในคัมภีร์ต่างๆ ความเชื่อในอดีตระบุว่าผู้ล่วงลับ ผู้ล่วงรู้ความลับ ได้เฉพาะผู้ที่รับ อานัตแห่งสวรรค์เท่านั้น ที่จะเปิดจุด ญาณ ทวารได้ความลับจึงถูกปิดไว้ไม่เปิดเผยให้คนทั่วไปรับรู้ ผู้ที่รู้แล้วห้ามนำไปบอกต่อนั่นคือความเชื่อในอดีตไม่เปิดเผยว่าเป็นเรื่องจริงหรือเท็จแต่ประวัติศาสตร์กล่าวถึงตาที่สามมาเป็นเวลาอันยาวนานจนถึงยุคสมัยปัจจุบันนี้แต่สำหรับยุคสมัยนี้ เริ่มถูกพูดถึงกันมากขึ้นเพราะด้วยวิวัฒนาการทางเครื่องมือเครื่องไม้อุปกรณ์สมัยใหม่ ยุคแห่งควอนตัมวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ได้พูดถึงมิติเหนือธรรมชาติมีผลการวิจัยมากมาย ได้กล่าวถึงควอนตัมฟิสิกส์ความมหัศจรรย์ภายในร่างกายมนุษย์ ความลับสมองความลับตาที่สามและความลับมิติแห่งโลกทิพย์ที่มีอยู่จริงไม่ใช่แค่ความเชื่อ เสมือนสมัยโบราณที่ถูกปิดเป็นความลับอีกต่อไปแล้ว แต่ตาที่สามมันเป็นตาทิพย์ชั้นในเหนือตาเนื้อที่มีพลังงานวิเศษต่อชีวิตมนุษย์ ผลการทดลองที่ปิดความลับของนักวิทยาศาสตร์ที่รู้ความลับ มีการค้นคว้าทดลองมาอันยาวนานปิดซ่อนเร้นไว้เป็นเวลาหลายทศวรรษ แต่ตอนนี้มันได้ถูกเปิดเผยความลับนั้นเรียบร้อยแล้ว นิยายเรื่องนี้จะนำพาเพื่อนๆผู้อ่านจินตนาการไปพร้อม กันกับการค้นหาความลับการเปิดตาที่สามการส่งกระแสจิตการเนรมิตสิ่งของทรัพย์สิน สิ่งที่เราปรารถนาด้วยกระแสจิตด้วยตาที่สาม ไปพร้อมกันกับโลกมิติ แห่ง โลกทิพย์นี้ความลับการใช้กระแสจิตสมาธิเป็น เป็นเครื่องมือเปิดทางสู่มิติแห่งโลกทิพย์เปิดตาที่สาม เนรมิตชีวิตตามที่ปรารถนาเดินทางท่องเที่ยวในมิติเหนือธรรมชาติ พร้อมกับฝึกสมาธิด้วยวิธีโดยธรรมชาติเนื้อเรื่องจะนำเสนอวิธีการฝึกส่งกระแสจิตฝึกการเปิดตาที่สาม ฝึกการเนรมิตส่งกระแสจิตการข้ามทะลุมิติ เขาโครงเรื่องยังคงยึด ตัวละครเดิมในบท ในบท ทั้งหมดสิบ บท ด้วยกันหรือสิบตอนด้วยกัน โดยมีตัวละครอิงจาก นิยายเล่มที่หนึ่งคือ Ami ผู้เล่าเรื่องราว และโจนจอน ผู้ เป็นอดีตรักเก่าของ Ami ใน ภพ อดีตชาติก่อนและ ไม้ ผู้ร่วมเล่าเรื่องนำพา Ami ท่องเที่ยว แห่มิติแห่งโลกทิพย์นอกจากนี้ยังมีตัวละครเข้ามาเสริมอีกหลากหลายตัวละครเนื้อเรื่องสั้น ในเล่มที่สองนี้จะเป็นการนำเสนอ พา ผู้อ่านจินตนาการไปพร้อมกันกับ ความลับ การเปิดตาทิพย์ความลับ การสร้างกระแสจิต ความลับการท่องมิติแห่งโลกทิพย์ความลับ ที่ไม่เคยเปิดเผยในโลกทิพย์มาก่อน ในเนื้อหาเล่มนี้จะเน้นนำเสนอการใช้กระแสจิตการนั่งสมาธิ การ ใช้จิต เดินทางไปท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆในโลกแห่งวิญญาณนี่คือเนื้อเรื่อง ของเล่มนี้ สั้นๆนี่คือหนังสือที่ดิฉันจะนำ มาแบ่งปันเพื่อนๆสำหรับนะคะหรือเนื้อเรื่องย่อในวันนี้หนังสือเล่มนี้นะคะก็จะเป็นนิยายนะคะสั้นนั่นเองก็รอติดตามต่อไปค่ะ โดยเนื้อหานะคะก็อยู่ในกระบวนการเขียนอยู่นะคะเพื่อนยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนปกก็ยังอยู่ระหว่างการออกแบบนะคะปกที่เห็นนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้เสมอนะคะอาจจะเปลี่ยนแปลงตามสภาพของเนื้อหาที่นำเสนอเรื่องราวค่ะ เพราะหนังสือนิยายเล่มนี้เป็นเล่มที่สองค่ะฉะนั้นเพื่อนๆท่านใดสนใจนิยาย นะนิยายเรื่องสั้น Ami ท่อง นะมิติโลกทิพย์นะคะก็สามารถรอติดตามได้เลยค่ะ วันนี้ก็แบ่งปันนะเนื้อเนื้อเรื่องย่อสั้นๆในวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนนะคะ ในคลิปต่อๆไปค่ะดิฉันก็จะมาเล่าเรื่องนะถึงนิยายในเล่มที่หนึ่งค่ะเพื่อนนะมาเกริ่นให้เพื่อนๆที่ไม่เคยอ่านหนังสือเล่มนี้มาก่อนจะนำมาแบ่งปันฟรีเป็นการสรุปเนื้อเรื่องย่อให้ในคลิปถัดไปรอติดตามได้ค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับดิฉันใครชอบการเล่าเรื่องราวนิยายนะคะของดิฉันก็สามารถมาติดตามได้นะคะต้องบอกก่อนนะคะการเล่านิยายผ่านช่อง YouTube หรือการออกเสียงดิฉันก็เพิ่งจะทำครั้งแรกนะคะก็ยังเป็นมือใหม่หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะก็จะพยายามพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะอยากที่จะแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับนะเพื่อนๆนะและมนุษย์ทุกคนนะดวงจิตจิตวิญญาณทุกคนค่ะวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ